สวัสดีครับ สำบายดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนครับผม มาแล้วครับพี่น้องครับผม บ่าวยะออนทัวร์พี่น้อง เมนูต่อหน้าวันนี้นะครับ สิพาพี่พาน้องพี่น้องกิน ปูจ้อพี่น้อง โอ้ย จากร้านดังย่านชลบุรีพี่น้อง นี่แหละครับ ปูจ้อแบบเนื้อปูล้วนๆ พี่น้อง ของแพงนะครับ โอ้ย ผักกับผักแกล้มครับผมพี่น้อง บักแตงครับผม กะหล่ำครับผม นี่บักพริกไว้ครบพี่น้อง หน่วยแดงๆ นี่พี่น้อง น้ำจิ้มรสเด็ดจากทางร้านพี่น้อง โอ้ย อ่ะ บ่ต้องเว้าหลายใหญ่ห่าง พาพี่พาน้องนะครับ กินปูจ้อพี่น้อง ให้มีแฮงก่อนเฮ็ดงานพี่น้อง ไปพี่น้อง ใส่ปาก พริก โอ้ แซ่บแซ่บแซ่บ มาครับ มาครับ พี่ๆ น้องๆ ครับผม พี่น้อง คำใหญ่โป่งๆ เพื่อพี่เพื่อน้อง ปูล้วนๆ แซ่บแซ่บ ใส่เอา ใส่เอาเลยพี่น้อง แซ่บ อ่ะ บอกบ่ถูก เนื้อปูเนาะ เนื้อปูมันหอมพี่น้อง แซ่บแซ่บแซ่บ อ่ะ จะทำ บ่อยากเผ็ดว่า เผ็ดเพราะว่ากินบักพริกหน่วยเด้อพี่น้องเด้อ น้ำจิ้มมันไม่เผ็ดนะครับ เผ็ดเพราะบ่อยากกินเนี่ย เอาพี่น้องใส่ปาก เผ็ด เผ็ดหลาย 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 เผ็ดๆ ยังแซ่บพี่น้อง เพื่อพี่เพื่อน้อง ปูจ้อ เนื้อปูล้วนๆ เหงื่อแตกเหงื่อแตนพี่น้อง ฮ้อนเผ็ดนะครับ โอ้ย ฝนฟ้าอากาศเปลี่ยนแปลง ฮ้อนก็ฮ้อนโพดเนาะพี่น้องเนาะ ฮ้อนก็ฮ้อนหลาย พี่น้อง คำใหญ่ บ่เบิดแท้ๆ พี่น้อง ลูกมันใหญ่พี่น้อง ครึ่งพันนะพี่น้องเด้อ เนี่ยนะครับ ทั้งหมดนี้นะครับ ครึ่งพันนะพี่น้อง แพงนะครับ แพง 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 เนื้อปูล้วนนะครับ นี่พี่น้อง คำใหญ่ๆ พี่น้อง จ้อปู พริก โอเคครับพี่น้องครับ ตอนนี้พี่น้อง บ่าวยะออนทัวร์พี่น้อง พาพี่พาน้องพี่น้องกินจ้อปูเนื้อปูล้วนๆ พี่น้อง นี่ครับ ราดน้ำจิ้มเผ็ดๆ พี่น้อง กินกับพริกหน่วยพี่น้อง ผักกาดผักแกล้มพี่น้อง บักตงบักแตงพี่น้อง อากาศฮ้อนหลาย มากินเผ็ดๆ ฮ้อนๆ สิพี่น้อง โอ้โห เหงื่อแตกเหงื่อแตนพี่น้อง ทีนี้บ่าวยะกินไม่หมดพี่น้อง กินไม่หมดไม่เป็นไรนะครับ อย่าไปฝืนพี่น้อง เหลือเก็บไว้กินคาบหน้าได้พี่น้องนะครับ เอาไปกินคาบหน้าได้นะครับ เรามื้อหน้าเนาะ เฮาบ่จำเป็นต้องไปฝืนกินจนหมดนะพี่น้อง มันหลายแฮงนะครับ โอเค ถ้าเกิดบ่าวยะกินบ่ดีกินบ่สุภาพพี่น้อง กินมูมามนะครับ กราบขอโทษขออภัยพี่น้องๆ สู่ผู้สู่คนครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์บ่าวยะเด้อพี่น้องเด้อ วันนี้บ่าวยะออนทัวร์สำบายดี สวัสดีครับผม ไปครับ เจอกันคลิปหน้าครับ